มาแล้วจ้า ภาพบรรยากาศงาน Book Talk กับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม เจ้าของผลงานหนังสือชีวิตดีที่ธรรมดา โดยงานนี้นะคะ FC อาจารย์เบียร์ของเรามาร่วมกิจกรรมกันแบบล้นหลาม อัดแน่นเต็มพื้นที่ร้าน ซีเอ็ด สาขาแฟชั่นไอซ์แลนด์กันเลย ซึ่งงานนี้นะคะ อาจารย์เบียร์ของเราพกกระโถนคู่ใจและนำธรรมะในหัวข้อทำไมเราไม่มีความสุขมาฝากกัน ซึ่งนอกจากจะได้หลักคิดดีๆแล้วบรรยากาศก็ยังเต็มไปด้วยความสนุกสนานกันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมแจกลายเซ็นพร้อมร่วมถ่ายภาพกับอาจารย์เบียร์แบบใกล้ชิดกันด้วย เรียกว่านักอ่าน happy กันทั่วหน้าไปเลยค่ะ
ก็ภาพรวมหนังสือเล่มนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไร ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เนี่ย สอนมาในไลฟ์สด เอาง่ายๆคือด่าฉ่ำมาแหละหนังสือเล่มนี้มันจะมีนิดนึงก็คือว่ามันจะไม่ได้สไตล์แบบเดียวกันกับในที่อาจารย์ไลฟ์สด แต่หนังสือเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามันจะตัดคำบางคำเปลี่ยนคำบางคำออกเหมาะสมกับคนที่เขารับแรงกระแทกไม่ไหว รับคำด่าเยอะๆไม่ได้ อย่างเงี้ยก็จะเหมาะกับการอ่านหนังสือเล่มนี้ ยังคงเนื้อหาของความจริง หลักสัจจะการใช้เหตุผลตรรกะความเป็นจริงในการใช้ชีวิต ให้ชีวิตง่ายขึ้นเหมือนเดิมสำหรับคนที่ค่อนข้างจะอ่อนแอความรู้สึกกับคำพูดของเช่นมึงกูอย่างเงี้ยไม่ชอบฟังที่อาจารย์พูดลองเปิดใจอ่านหนังสือดูก็ได้ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราสนใจที่เนื้อหามันดีมาก แต่ถ้าเราสนใจที่ตัวอาจารย์นะตัดอาจารย์ออกฉีกหน้าปกทิ้งก็ได้เวลาซื้อไปนะมึงเก็บไว้จากหนังสือก็พอเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเหมาะมากกับคนที่รู้สึกว่าอยากอ่านอะไรเบาๆสบายๆแต่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง อยู่บนหลักการและเหตุผลเข้าใจอะไรง่ายๆ แล้วจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น feedback ล่าสุดก็ทุกคนบอกว่าดีเป็นหนังสือที่ดี แล้วก็เขาเหมือนแบบว่าให้เนื้อหาตัวเนี้ยได้คัดหัวข้อมาแล้วว่าหัวข้ออะไรที่จะเป็นเกี่ยวกับอะไร ซื้อไปเก็บเป็นของที่ระลึกก็ได้ เพราะกูไม่ได้จะอยู่ตลอดไปนะวันหนึ่งกูก็ตายนะเพราะฉะนั้นสามารถซื้อหนังสือไปเก็บไปที่ระลึกก็ได้หรือจากที่ซีเอ็ดบุ๊กก็ได้ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เอาไปให้อาจารย์เซ็นที่บ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสีสัน แต่ละหน้าคือสวยงามมาก แล้วก็การ์ตูนน่ารักมาก ก็ฝากหนังสือเล่มนี้ด้วย ชีวิตดีที่ธรรมดา ซึ่งความธรรมดาเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคน ลองมาดูกันว่าการธรรมดาของชีวิตเราเนี่ยไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องหรูหรา ถ้าเรายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง ยอมรับทุกอย่างไปตามธรรมดาตามหลักการและเหตุผลของธรรมชาติ ในโลกนี้อยู่บนพื้นฐานของสัจจะความจริง เราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ก็ขอฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ด้วย
ใครชอบอ่านธรรมะแบบเสพง่ายได้ข้อคิด น้องซีก็ขอฝากหนังสือชีวิตดีที่ธรรมดาเล่มนี้กันไว้ด้วยนะ